คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามจริงไหมครับ
อ่ะมีใครเห็นด้วย มีใครเห็นด้วยมีใครเห็นด้วยโอเค อ่าโอเคเอาเอาละ มีใครไม่เห็นด้วยยกมือสิครับ มีบ้างเหมือนกันเห็นไหมครับ คำถามคือ ถ้าคนนั้นเป็นคนที่ใช่ เราไม่ต้องพยายามเราก็จะได้ ใช่ไหมถ้าเรามองว่า ของอะไร คนอะไรสัตว์เลี้ยงอะไรจะเป็นของเราสุดท้ายก็เป็นของเรามันเป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ แต่ เราสามารถทำให้คนที่อยู่กับเราเป็นคนที่ใช่ได้ไหมลูก การที่เราพบกับใครสักคนหนึ่ง แล้วเกิดความรักกันนั้น มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือมันเป็นลิขิตฟ้า หรือมันเป็นทั้งสองอย่าง ตกลงเอาละเอาละคิดตามไปตกลงในที่สุดเราก็ไปเจอใครสักคนหนึ่ง เนื่องด้วยอาจจะใช้คำว่าวาสนา บุญบันดาลชักพาพระพรหมลิขิตหรืออะไรก็แล้วแต่ตกลงเราเจอแล้ว เราจะทำยังไงให้คนนั้นเป็นคนที่ใช่ล่ะ สมมุติว่าเราเจอคนนั้นแล้วเราทำตัวไม่ดีกับเขาเขาจะไปไหมครับ เขาเรียกคนใช่ไหมก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเจอใครแล้วที่เข้ามาอยู่กับเรา แล้วเราพยายามดูแลกันและกัน ให้ความรักกันและกันซื่อสัตย์กันและกันช่วยเหลือกันและกันไว้ใจกันและกันแบบนี้มันจะใช่ต่อไปไหมครับลูกครับ เพราะฉะนั้นการจะใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่พรหมลิขิตไม่ใช่ ใครส่งมาให้แต่มันเป็นตัวเรานี้ที่จะลิขิต แล้วการลิขิตนั้นเราทำสิ่งที่ดีงามให้กันคนที่อยู่กับเราคนนั้นก็จะกลายเป็นคนที่ใช่ใช่ไหมครับ แต่ถึงคนคนนั้นเราเจอแล้วเนี่ยใช่แน่ปิ๊งเลยหน้าตาดีทุกอย่างดีมันจะต้องอะไรกับเราแต่เราไม่เคยดูแลกันดีเลย เราไม่สร้างบุญวาสนาด้วยกันเลยไม่สร้างสิ่งที่ดีงามด้วยกันเลยในที่สุดมันจะใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่นะตกลงคำตอบสำหรับลูกก็คือว่า ใช่หรือไม่ใช่ ต้องใช้ความพยายามเพื่อเปลี่ยนให้เป็นใช่ให้ได้ใช่ไหมครับ ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะลูกนะ นะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะไปบอกอีกคนหนึ่งถ้าเราชอบเขาเรารักเขาแต่ต้องบอกในทางสร้างสรรค์อย่าไปบอกแบบดุร้ายหรือข่มขู่เราสามารถทำอะไรก็ตามให้เขาชื่นชมยินดีกับเราแต่อย่าไปหลอกลวงเขาแบบนี้ในที่สุดเราจะเจอคนที่ใช่ไม่ใช่ใช่